ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ชวนกันเข้าวัดไปรับบาป สี่อย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาด เมื่ออยากไปทำบุญที่วัด รู้แล้วหยุดได้หยุด ยิ่งทำยิ่งบาปหนัก ท่านผู้ฟังครับ พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ คุ้นเคยกับคำว่าบุญและบาปเป็นปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับบางคนอาจมีความลังเลสงสัยอยู่บ้าง หรืออาจไม่เชื่อเรื่องบุญบาป เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่อยู่แต่ในศาสนาพุทธเท่านั้น หรือบางคนอาจเชื่ออยู่บ้าง แต่ก็อยู่ในขอบเขตที่จำกัด เช่นการทำบุญ คือการถวายทานกับพระ ในขณะที่การทำบาปจะเกิดต่อเมื่อเราไปทำร้ายผู้อื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว บุญและบาปมีขอบเขตที่ไกลกว่านั้นมาก ครับ บุญกับบาปก็เหมือนน้ำกับน้ำมันปนกันไม่ได้ บุญคือผลอันเกิดจากการกระทำความดี ส่วนบาปคือผลอันเกิดจากการกระทำชั่ว ผลของการกระทำดีและการทำชั่วนั้น เกิดขึ้นจากเจตนาที่ต่างกัน นั่นก็คือ บุญจากเจตนาดี ส่วนบาปเกิดจากเจตนาที่ไม่ดี หรือถ้าพูดตามภาษาธรรมะ ก็จะต้องบอกว่า บุญเป็นผลของการกระทำอันเกิดจากเจตนาฝ่ายกุศล ส่วนบาปนั้นเป็นผลของการกระทำอันเกิดจากเจตนาฝ่ายอกุศล ดังนั้นบุญและบาปจะนำมารวมกันแล้วหักล้างกันไม่ได้ครับ แต่บุญหรือบาปอันเกิดจากกรรมหนักจะให้ผลก่อนบุญและบาปที่เป็นกรรมเบา หรือละหุกรรมได้ ครับ ด้วยเหตุนี้เอง บางครั้งท่านผู้ฟังจะเคยได้เห็นคนทำชั่วในปัจจุบัน แต่ยังเจริญด้วยลาภยศเงินทอง และในทางกลับกัน ก็ได้เห็นว่าคนที่ทำแต่ความดีในปัจจุบัน แต่กลับได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าทำดีและไม่ได้ดี ในทางกลับกัน ยิ่งทำมากเท่าไหร่ และยังไงถึงจะได้ดีอีก จะเห็นได้จากคำพูด ที่พูดกันจนติดปากครับ ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ท่านผู้ฟังครับ พึงเข้าใจว่า การทำบุญให้ได้อานิสงส์เต็มร้อย และไม่ห้อยบาปตามมาด้วยนั้น จำเป็นจะต้องศึกษา เพราะการทำบุญ โดยใช้ศรัทธาเพียงอย่างเดียวนั้นไม่พอ แต่ควรต้องมีปัญญาเข้ามาประกอบด้วย นั่นคือ ต้องรู้จัก มีวิจารณญาณในการทำบุญ คือถ้าไม่อยากทำบุญแล้วได้บาป หรือทำบุญมากแล้ว แต่ยังได้บุญน้อย นี่ก็ต้องทำบุญแบบมีหลักการ และหลักการมาจากที่ไหนล่ะ ครับ ก็มาจากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสาวกที่ศึกษาคำสอนจากพระไตรปิฎกนั่นเอง เรื่องนี้ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดทับสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิชื่อดัง ผู้ยึดมั่นและเคร่งในการปฏิบัติธรรม มีศิษยานุศิษย์จำนวนมาก หลวงปู่ดู่ท่านเป็นพระที่มีความละเอียดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องความระมัดระวังไม่ให้เกิดบาป ท่านได้สอนศิษยานุศิษย์ว่า ให้พึงระวังสี่ข้อ ที่ขวางทางบุญ ถึงเราจะคิดดี ทำดี แต่ผลที่ได้คือได้บาป บาปแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง ทางที่คิดว่าจะได้บุญ เพราะมีเจตนาดี แต่แท้ที่จริงแล้ว กลับได้บาปซะงั้น ซึ่งนี่ก็เพราะความไม่รู้นั่นเอง กับสี่ข้อที่พึงระวัง มีดังนี้ครับ อย่างแรก ชวนคนเข้าวัด กลับได้บาป ครับ บางทีคนเรา ก็มองอะไรไม่รอบด้าน แม้จะมีความปรารถนาดี ก็ไม่เป็นหลักรับประกัน ว่าทุกอย่างจะออกมาดี หลวงปู่ท่านสอนว่า แกเที่ยวชวนคนมาเข้าวัด แกระวังนะ จะกลายเป็นต้นบาป โดยเรื่องนี้ ท่านชี้เพิ่มเติมว่า แกจะไปรู้หรือ ว่าสิ่งที่แกเห็นว่าดี เขาจะเห็นว่าดีตามแกไปด้วย ถ้าเขาปรามาสจนเกิดบาป แกต้องมีส่วนรับบาปนั้นไปด้วยครึ่งหนึ่ง ในฐานะที่พาเขามาให้เกิดบาป เรื่องการชวนคนไปทำบุญ สร้างบุญ หรือแม้กระทั่งไปวัดถือศีล หรือการสอนเขาให้งดเว้น หรือตักเตือนด้วยความหวังดีก็ตาม คอยพิจารณาในเรื่องของอุเบกขากรรม เป็นที่ตั้ง เพื่อไม่ให้ร่วมตกนรกไปด้วย ชวนใครเข้าสู่กระแสบุญ ใช่ว่าจะได้บุญเสมอไป การอยากชวนคนมาวัด มาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวน ว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่า ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อ และเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่า เมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก แล้วมีผู้มาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นมาจากเหว ดึงไม่ไหว จึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วยดึงอีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตา มาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกอีกเช่นกัน คนที่สี่ คนสุดท้าย เป็นผู้ที่มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึก เกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็ไม่ได้ทำประการใด ทางทางที่จิตใจ ก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหวตาม เพราะอุเบกขาธรรมนี่แล ครับ การชวนใครเข้าสู่กระแสบุญ หรือชวนไปทำบุญนั้น ก็ต้องสำรวจจิตใจ ความคิด ทัศนคติของคนคนนั้นก่อน หากใจของเขายังไม่พร้อม ไม่น้อมนำไปสู่ทางบุญ ก็ยังไม่ต้องรีบชวน หรือรีบดึงเข้ามา เพราะจะทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่ายครับ อย่างที่สอง พาเด็กเล็กเข้าวัด กลับได้บาป เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่สวนกับความรู้สึกของคนทั่วไป แต่หากได้พิจารณาความจริง ไปตามเหตุผลที่หลวงปู่ได้เมตตาชี้แนะ ก็จะเข้าใจได้ ท่านว่าเด็กเล็กที่พาชวนมาวัดนั้น ยังควบคุมดูแลตนเองไม่ได้ จึงมักซุกซนและคะนึกคะนองไปตามประสาเด็ก แต่เนื่องจากที่วัดมักเป็นผู้มาฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆ ดังนั้น เสียงรบกวนของเด็กๆ จึงอาจรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนาอยู่ ดังนั้น บาปจึงเกิดกับเด็กอย่างไม่รู้ตัว ทางนี้ก็ด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เข้าใจ และปล่อยปละละเลย คนบางคนไปวัดทับสแก พร้อมกับลูกเล็กๆ ก็ไม่รู้สึกปลอดโปร่งนัก เพราะว่าต้องมามัวกังวลกับลูกน้อย เดี๋ยวก็ส่งเสียงร้องไห้ เดี๋ยวก็ปัสสาวะรดพระ หลวงปู่ท่านเห็นจังหวะเหมาะ ก็จะเรียกให้เข้าไปใกล้ๆ แล้วบอกว่า เนี่ยเพราะข้ารักแกหรอกนะ จึงบอกจึงสอนให้รู้ คนเขาภาวนากันอยู่ แกพาเด็กๆมาวิ่งเล่นซุกซน ส่งเสียงรบกวนมันบาปนะ อันที่จริง แกเอาเด็กเล็กไว้ที่บ้านก็ได้ เวลาแกภาวนาก็นึกถึงเขา แผ่เมตตาให้เขา เขาก็ได้บุญเหมือนกัน ครับครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงปู่ผู้สนใจทำปฏิบัติ กำลังนั่งภาวนาเงียบๆอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่ง เดินเรียกชื่อท่าน ผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ ก็จับแขนดึงขึ้นมา ทั้งที่กำลังนั่งภาวนา เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อน มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง กำลังเข้านิโรธสมาบัติ ก็ได้มีนกแสกตัวหนึ่ง บินโฉบผ่านหน้าท่าน พร้อมกับร้องแสกแสกแสก ท่านว่านกแสกตัวนั้น เมื่อตายไปแล้วได้ตกนรก แม้กับนี้ พระพุทธเจ้าผ่านไปพระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้น ก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย อย่างที่สาม อยู่ใกล้พระอรหันต์นานๆก็อาจจะบาปได้ เรื่องนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ดูจะสวนทางกับความรู้สึกของคนทั่วๆไปครับ เพราะทุกคนย่อมจะคิดว่า หากเราได้อยู่ใกล้ชิดกับพระอรหันต์แล้ว ก็ย่อมจะมีโอกาสสั่งสมบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ แต่กลับหาเป็นเช่นนั้นไม่ หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า จะไปอยู่ใกล้พระอรหันต์นาน ประเดี๋ยวจะบาป จะบาปยังไงล่ะ ก็บาปตรงที่อาศัยความคุ้นเคย เลยท่านไปเป็นเพื่อนเล่นบ้าง ใช้ท่านทำนู่นทำนี่บ้าง แล้วจะไม่ให้บาปได้ยังไง ถ้างั้น หากเราเราท่านท่าน ได้มีโอกาสอยู่ใกล้กับพระอรหันต์แล้ว ก็ต้องระวังสำรวมให้ดี อย่าสนิทใกล้ชิดจนเกินไป เกินจนถึงขั้นใช้ท่าน ให้ไปทำนู่นทำนี่ ต้องระวังแล้วกันครับ และอย่างที่สี่ ถ่ายรูปกับพระที่มีคุณธรรมได้บาป หลวงปู่สอนว่า เวลาแกถ่ายรูปกับพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับครูบาอาจารย์ท่านที่มีคุณธรรม แกจะรูปไปตั้งไว้ที่ไหน หากแกรูปไปไว้ในที่ที่ไม่บังควร ก็จะเกิดบาปขึ้นได้ ส่วนว่าจะเอารูปไปตั้งบูชาไว้ที่สูง ตรงกับพระของแก ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะยกมือไหว้ แล้วคิดตรองดูซิว่า แกมีคุณธรรมเสมอกับพระไหมล่ะ หรือแกมีคุณธรรมอะไร ที่จะให้เขายกมือไหว้แก หลวงปู่ดู่ ท่านไม่เพียงพร่ำสอน ให้บรรดาศิษย์ทั้งหลาย เจริญบำเพ็ญคุณงามความดีเท่านั้น และระมัดระวังการสร้างบาปเท่านั้น หากแต่อยากเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญ และระมัดระวังในการรักษาไว้ ถึงคุณงามความดีนั้นๆให้คงอยู่ รวมทั้งส่งเสริมความเจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆ ท่านมักจะพูดเตือนเสมอๆว่า เมื่อปลูกต้นธรรมด้วยดีแล้ว ก็ต้องคอยหมั่นระวัง อย่าให้หนอนและแมลง ได้แก่ความโลภ ความโกรธ และความหลง มากัดกินทำลายต้นธรรมที่อุตส่าห์ปลูกไว้ ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้ หลวงปู่ดู่ท่านยังเป็นผู้ที่มีอุบายธรรมอันลึกซึ้ง สามารถขัดเกลาจิตใจคน อย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เร่งรัดเอาผล เช่นครั้งหนึ่ง มีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อนซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่าน สนทนากันได้สักพักหนึ่ง เพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ก็ชักชวนเพื่อนนักเลงเหล้าไปสมาทานศีลห้า พร้อมกับฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนา เพื่อนนักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่า จะไม่ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไง ก็ผมยังกินเหล้าเมายาอยู่อย่างนี้ หลวงปู่ดู่ท่านก็ตอบว่า เอ็งจะกินก็กินไปสิ ข้าไม่ว่า แต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละห้านาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิแค่วันละห้านาที คงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร จึงได้ตอบปากรับคำจากหลวงปู่ ด้วยความที่เป็นคนนิสัยทำอะไรทำจริง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอ เรื่อยมาไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว บางครั้งถึงขนาดงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆ เพราะได้เวลาปฏิบัติจิตของเขา เริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบ จากการที่มีจิตเป็นสมาธิ ไม่ช้าไม่นาน เขาก็สามารถเลิกเหล้าได้ โดยไม่รู้ตัว ด้วยอุบายธรรมที่น้อมนำมาจากหลวงปู่ ต่อมา เขาก็ได้มีโอกาสมานมัสการท่านอีกครั้ง ทีนี้หลวงปู่ดู่ ท่านให้โอวาทว่า ที่แกปฏิบัติอยู่ ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้า แต่เพื่อตัวแกเอง ครับ คำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้น ศรัทธาและความเพียรต่อการปฏิบัติก็มีมากขึ้นตามลำดับ ถัดจากนั้นไม่กี่ปี เขาผู้ที่อดีตเคยเป็นนักเลงเหล้า ก็ลาเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิต ตั้งใจปฏิบัติธรรมเรื่อยมา อีกครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านหาปลา มานมัสการท่าน และก่อนจะกลับ ท่านก็ให้เขาสมาทานศีลห้า เขาเกิดตะขิดตะขวางใจ กราบเรียนท่านว่า ผมไม่กล้าสมาทานศีลห้า เพราะรู้ว่าประเดี๋ยวก็ต้องไปจับปลาจับกุ้ง มันเป็นอาชีพของผมครับ หลวงปู่ตอบเขาด้วยความเมตตาว่า แกจะรู้หรือว่าแกจะตายเมื่อไหร่ ไม่แน่ว่าแกเดินออกไปจากกุฏิข้าแล้ว อาจจะถูกงูกัดตายเสียกลางทาง ก่อนไปจับปลาจับกุ้งก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้แกยังไม่ได้ทำบาปกรรมอะไร ยังไงยังไงก็ให้มีศีลไว้ก่อน ถึงจะมีศีลขาด ก็ยังดีกว่าไม่มีศีล ท่านผู้ฟังครับ ธรรมะข้อคิดดีๆ ที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านสอนศิษย์ไว้มากมาย วันเวลาผ่านไป และหลายคำสอน ก็ยังใช้ได้จนปัจจุบัน กับสี่ข้อห้ามทำเมื่อจะเข้าวัด ที่ท่านได้สอนไว้ ท่านผู้ฟัง ลองพิจารณาถึงผลได้ผลเสียที่จะได้รับ ว่าจริงแท้แค่ไหน โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์รับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติให้ได้ อย่างเหมาะสมตามเหตุตามกาละ สาธุ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ